สวัสดีค่ะ เจคาโนะมาแล้วค่ะทุกท่าน มานำเสนอบ้านเดี่ยวยกพื้นนะคะ เป็นบ้านหนึ่งหลังค่ะทุกท่าน แปลงนี้นะคะ มีห้องครัวหนึ่งหลัง พิกัดถนนมะลิวัลย์ประตูมข.ฝั่งสีฐาน จังหวัดขอนแก่นนะคะ เนื้อที่ขนาด 114 ตารางวาค่ะ เข้าออกได้หลายเส้นทางด้วยกัน อยู่ใกล้มข.เพียงแค่ 200 เมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นราม ศรีนครินทร์ และราชพฤกษ์ด้วยนะคะ อยู่ใกล้คำเซ็นทรัลค่ะทุกท่าน และตลาดคำไฮ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มี 2 ห้องนอนค่ะ ฟรีเฟอร์นิเจอร์ทุกห้องเลยนะคะ ทั้งเตียงนอนที่นอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ให้ไปเลยค่ะ มี 1 ห้องรับแขก 1 ห้องพระ 2 ห้องน้ำนะคะ แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้อง มีห้องครัวและมีที่จอดรถ 3 คันด้วยกันนะคะ แอร์ 3 เครื่อง ปูกระเบื้องทั้งหลัง ราคา 2,700,000 บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้โดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป นัดหมายไปชมพื้นที่ด้วยตนเองได้เลยนะคะ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านได้ตรวจสอบทั้งบรรยากาศสภาพแวดล้อม และเอกสารต่างๆกันด้วย ในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ